สวีดัสสวัสดีครับ ผม ACHILL Channel ผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือมาในภาษาลม ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์ สวัสดีพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ทุกผู้ทุกคน สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกผู้ทุกคน ก่อนจะไปชมคลิปผม ผมขอขอบคุณ เอื้อยเบิร์ด อ้ายเบิร์ด เอื้อยชุ เป็นอย่างสูงที่สนับสนุนเสื้อโอเวอร์ไซส์ เสื้อโอเวอร์ไซส์ใส่แล้วนุ่มสบายดี ขอขอบคุณอ้ายเบิร์ด เอื้อยชุ ที่สนับสนุนเสื้อโอเวอร์ไซส์สำหรับถ่ายคลิปในวันนี้ ณ ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดชมวิวเขาจุก หรือจุดชมวิวเขาพวง จุดชมวิวเขาพวง ตั้งอยู่ตำบลสระแก้ว อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ตามผมไปเบิ่งเลยครับว่าจุดชมวิวจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ตามผมไปเบิ่งเลยนะครับ สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel เพิ่มเติม เอชิวคนเก่า ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือ ผมมาในเวอร์ชั่นภาษาลม ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ ณ ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องมาอยู่ ณ จุดชมวิวเขาจุก หรือจุดชมวิวเขาพวง ก็ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูบริเวณรอบๆ ของจุดชมวิวเขาพวงนะครับ จุดชมวิวเขาพวงด้านล่างก็จะปลูกข้าวโพด ทำการเกษตรของชาวบ้านนะครับ ผมก็จะพาพี่น้อง ที่นี่มีวิวสวยงามเทียบเท่ากับเขาค้อ น้ำหนาวเลยนะครับ ตอนเช้าๆ ก็จะมีหมอกควันนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ทางคอนกรีตก็มาถึงที่จุดชมวิว ถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ เราก็จะมาเบิ่งฝั่งนี้ก่อนนะครับ ที่มองไปเห็นภูเขารอบด้านนะครับ ข้างล่างก็เป็นป่าข้าวโพดของชาวบ้านนะครับ มองไปด้านพุ้นก็คือ ภูเขาที่ติดกับเขตชัยภูมินะครับ ก็จะเห็นหมอกจางๆ นะครับ ณ ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมงกว่าจะ 9 โมงแล้ว ก็หมอกก็เริ่มจางแล้วนะครับ จะเห็นหมอกบอชัดเหมือนช่วงเช้านะครับ วันนี้ผมมาสายหน่อยนึงนะครับ แต่บรรยากาศที่นี่ ร่มเย็นดีนะครับ เงียบสงบ ก็เมื่อคืนนี้ชาวบ้านข้างล่างก็บอกผมว่ามีเด็กน้อยวัยรุ่นก็มากางเต็นท์กันนอนบริเวณ นี้นะครับ นี่คือจุดกางเต็นท์บ่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ จุดกางเต็นท์ของ จุดชมวิวเข้าพวงหรือจุดชมวิวเขาจุกบ้านเฮานะครับ บ่ต้องไปถึงเขาค้อนะครับ อยู่บึงสามพันก็มีหมอก ให้เบิง มองไปด้านพุ้นก็จะเป็นหมอกนะครับหมอกก็ยังบ่ค่อยจางนะครับหมอกก็ยังหน้าอยู่ ใครจะขึ้นมาชมวิวดูความสวยงามของ จุดชมวิวเข้าพวงนะครับ นะฝั่งนี้อย่างที่ผมเคยเล่ามาแล้ว เพชรบูรณ์เป็นเมืองภูเขานะครับ เป็นภูเขาล้อมรอบของเพชรบูรณ์นะครับ มองไปด้านนี้ก็เป็นเมฆ เป็นหมอกนะครับหมอกก็ยังบ่จางไปด้านนี้หมอกก็ยังหน้าอยู่เลยนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูรอบๆ เดินดู เดินชมวิวกันนะครับ นี่เป็นที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ของ บึงสามพันนะครับ คือจุดชมวิวเข้าจุกหรือจุดชมวิวที่พี่น้อง รู้จักกันคือจุดชมวิวเข้าพวงนะครับ ผมแผนกล้องไปด้านนี้ผม ก็จะเป็นหมอก สายหมอกอ่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้ว8 โมงกว่าแล้ว ซึ่งที่นี่ก็มีจุดทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ นี่เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอบึงสามพันนะครับเพิ่งค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ เราก็บ่ต้องไปถึงเข้าคอนะครับ อยู่นี่ก็เป็นจุด ชมวิวอีกหนึ่งที่ ของชาวเพชรบูรณ์ของชาว บึงสามพันบ้านเฮานะครับ เป็นลานโล่งๆนะขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นลานโล่งๆมีน้อยๆ มีน้อยเดียวบ่เยอะนะครับ เป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งที่นะครับ ผมอยากให้พี่น้องมาช่วยกันอนุรักษ์ รักษาที่ท่องเที่ยวบ้านเฮาสวยๆงามๆอีกมากมาย มองไปด้านพุ้นก็ยังเห็นหมอกอยู่นะครับหมอกปกคลุมภูเขา สวยงามนะครับ นี่คือบริเวณเข้าจุกนะครับ เข้าจุกหรือจุดชมวิวเข้าพวงบ้านเฮาณปัจจุบันนี้ทางคอนกรีตถึงจุดชมวิวเข้าพวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่บรรยากาศก็สดชื่น ร่มเย็นนะครับ มาอาทิตย์นี้ผมก็จะพูดเป็นเวอร์ชั่นหล่มเก่านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กันเข้ามาหลายๆ เด้อ ถ้าชอบเวอร์ชั่นหล่มเก่า ภาษาหล่ม ภาษาถิ่นบ้านผม ซึ่งภาษาหล่มเป็นภาษาเอกลักษณ์ ภาษาเฉพาะถิ่นนะครับ ข้างล่างก็จะมีบ้านผู้คนนะครับ มีป่าข้าวโพด ป่าสวนยาง ป่ามันนะครับ นี่เป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกที่หนึ่ง สวยงามมากๆ เลยนะครับ ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ รู้นี้มาตั้งนานแล้วนะครับ หมู่ผมก็แนะนำมานะครับ มาถ่ายคลิปในวันมื้อนี้ ก็โอ้โห นะครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับ สวยงาม สวยงามมากเลยนะครับ จุดชมวิวเขาจุก จุดชมวิวเขาจุก หมู่บ้านเขาพลวง ตำบลสระแก้วนะครับ ตำบลสระแก้ว อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ โอ้โห นะครับ โอ้โห สวย สวยบ่แพ้เขาค้อ บ่แพ้น้ำหนาวเลยนะครับ ที่นี่ก็เหมือนกัน เช้าๆ ก็ร่มเย็นดีนะครับ ที่นี่ก็ความสวยงามก็บ่แพ้เขาค้อเลยนะครับ มีหมอกปกคลุมอยู่นะครับ เขาบอกว่ามาหน้าฝนให้มาเบิ่งหมอกนะครับ ถ้ามาหน้าหนาว มารับบรรยากาศนะครับ ก็ลมเย็นๆ สบายดีนะครับ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ผมก็จะเดินดู พาพี่น้องเดินดูบริเวณรอบๆ จุดชมวิว จุดชมวิวเขาจุกนะครับ ภูเขาจุก หรือจุดชมวิวหมู่บ้านเขาพลวงนะครับ บรรยากาศร่มเย็นสบายดีครับ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ผมก็พาพี่น้องมาเบิ่งจุดชมวิวเขาจุกนะครับ ภูเขาจุก บ้านเขาพลวง ตำบลสระแก้ว อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือมาในภาษาหล่มนะครับ ถ้ามักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ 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 กระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ให้ผมเป็นมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมกัน บายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปเบิ่งที่ใดก็อย่าลืมติดตามผมไว้นะครับ สวัสดีครับ ACHILL Channel ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บายบาย ACHILL Channel